ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเรามาดูสาระสำคัญในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ในสาระสำคัญนะครับ ระเบียบนี้เนี่ยเขา ใช้บังคับถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ก็คือ ตั้งแต่ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาใน ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมา ทีนี้ ในข้อสามเนี่ยเรามาดูนิยาม คำที่ใช้ในพระราชบัญญัติฉบับนี้กันนะครับ นิยามสำคัญ คำแรกนะครับก็คือคำว่าอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก นั้นเนี่ยก็หมายความว่า ประชาชนที่มีจิตอาสา สมัครใจ เสียสละ และก็อุทิศตนเพื่อช่วยเหลืองานด้านการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย การปกป้อง และรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ใช้ชื่อชื่อย่อๆนะครับว่าอถล นะครับ อีกคำหนึ่งนะครับคำว่าเครือข่ายอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ก็หมายความว่าการเชื่อมโยง การเชื่อมโยงกันของอทรเพื่อการเรียนรู้การแลกเปลี่ยนข่าวสาร การทำกิจกรรมร่วมกันในการบริหารจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย รักษาสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติด้วยความเป็นอิสระและเท่าเทียมกันของบุคคล ภายใต้พื้นฐานการเคารพสิทธิและเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน และใช้หลักธรรมาภิบาลในการทำงานร่วมกัน โดยใช้ชื่อย่อว่าเครือข่ายอทล ตรงนี้ความหมายของคำว่าเครือข่ายอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ทีนี้ต่อมาคำว่าคณะกรรมการนั้นเขาก็หมายความว่าคณะกรรมการเครือข่ายอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ต่อมาคำว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในระเบียบนี้เนี่ยเขาหมายถึงเทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.และเมืองพัทยาและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นที่มีกฎหมายจัดตั้ง ต่อมาคำว่าผู้บริหารท้องถิ่นนั้นก็หมายถึงนายกเทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกเมืองพัทยา ทีนี้ต่อมาในข้อที่ห้าเนี่ยอทลและเครือข่ายอทล อทลนะครับก็คืออาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ส่วนคำว่าเครือข่าย เครือข่ายอทลก็คือเครือข่าย อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกนั่นเองนะครับทีนี้ ตามระเบียบนี้เนี่ยเขามีวัตถุประสงค์อย่างไร หนึ่งก็คือส่งเสริมให้ความรู้ความเข้าใจในการบริหารจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยในชุมชน รวมถึงการปกป้อง และรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนในหมู่บ้านหรือชุมชนนะครับข้อแรกก็คือให้เขามีความรู้ความเข้าใจในการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยนะครับ แล้วก็ ปกป้องรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับสองเนี่ย เสริมสร้างจิตสำนึกกระบวนการเรียนรู้และการพึ่งตนเอง รวมทั้งถ่ายทอดองค์ความรู้ในการบริหารจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย การป้องกันและรักษาสิ่งแวดล้อมในเขตท้องถิ่น สาม ประสานความร่วมมือในการบริหารจัดการสิ่งปฏิกูลมูลฝอย การปกป้องรักษาสิ่งแวดล้อมร่วมกันระหว่างอทลท้องถิ่นส่วนราชการและเครือข่ายอทล ตรงนี้เป็น วัตถุประสงค์ นะครับวัตถุประสงค์ของอทลและเครือข่ายของอทล ทีนี้ต่อมาเนี่ยผู้ที่จะสมัครเป็นอทลหรืออาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกเนี่ย มีคุณสมบัติอย่างไร วงเล็บหนึ่งก็คือจะต้องมีสัญชาติไทย วงเล็บสองมีอายุไม่ต่ำกว่าเจ็ดปีบริบูรณ์ วงเล็บสามมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น สี่มีความสมัครใจและก็มีจิตอาสาเข้ามาร่วมดำเนินกิจกรรมด้านการบริหารจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยรวมถึงการปกป้องและรักษาสิ่งแวดล้อม ตรงนี้เป็น หน้าเป็นคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครเป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ใน อีกข้อหนึ่งนะครับในข้อที่ห้าก็คือเป็นบุคคลที่มีความเสียสละ อุทิศตัวในการทำงานเพื่อส่วนรวมนะครับมีคุณสมบัติห้าข้อด้วยกันนะครับทีนี้กรณีที่ผู้สมัครเนี่ยไม่ได้อยู่นะครับไม่มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตของท้องถิ่นนั้นหรือเป็นบุคคลที่มีสัญชาติอื่น นะครับถ้าภูมิลำเนาไม่ได้อยู่ในท้องถิ่น และเป็นบุคคลสัญชาติอื่นให้ท้องถิ่นเป็นผู้พิจารณารับสมัครเป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก นะครับ ต่อมาในข้อที่เจ็ดเนี่ย เรามาดูบทบาท หน้าที่ของอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกกันนะครับ วงเล็บหนึ่งก็คือ จะต้องประพฤติตนเป็นแบบอย่างในการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยการปกป้อง และรักษาสิ่งแวดล้อม สอง เฝ้าระวังสอดส่องดูแลรวมทั้งรายงานสถานการณ์การบริหารจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยการปกป้อง และรักษาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทราบ สาม สื่อสารเผยแพร่ และประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างจิตสำนึก ด้านการบริหารจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย การปกป้อง และรักษาสิ่งแวดล้อม สี่ เข้าร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับการบริหารจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย การปกป้องและรักษาสิ่งแวดล้อมที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดขึ้น นะครับ ก็คือจะต้องมีหน้าที่ในการเข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ เกี่ยวกับการบริหารจัดการมูลฝอย ห้า ให้ความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการ ภาคเอกชน และเครือข่ายอถลเพื่อดำเนินการเกี่ยวกับการบริหารจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย การปกป้องและรักษาสิ่งแวดล้อม ตรงนี้ ในข้อเจ็ดเนี่ยเป็นบทบาทและหน้าที่ของอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกนะครับ ทีนี้ต่อมา ต่อมาในข้อแปดนะครับ การรับสมัคร รับสมัครอย่างไร อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ในการรับสมัครให้ดำเนินการดังนี้ วงเล็บหนึ่ง ผู้สนใจสมัครเป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก และก็มีคุณสมบัติตามข้อหก ให้ยื่นใบสมัครต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามแบบที่กำหนดไว้ท้ายระเบียบ ทั้งนี้เนี่ยให้ผู้สมัครเป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก สามารถสมัครได้เพียงแห่งเดียวเท่านั้น วงเล็บสอง ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพิจารณาคุณสมบัติของผู้สมัครและขึ้นทะเบียนผู้ผ่านการพิจารณาเป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก พร้อมกับจัดทำทะเบียนรายชื่ออาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น การดำเนินการตามวรรคหนึ่งนี้เนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาจช่วยประสานหรือประชาสัมพันธ์เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนในท้องถิ่นมาสมัครเป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการรับสมัครเนี่ยหนึ่ง ผู้สนใจนะครับและก็มีคุณสมบัติให้ยื่นใบสมัครต่อท้องถิ่นที่ตนเองอยู่นะครับ แล้วก็สามารถสมัครได้เพียงท้องถิ่นเดียว สองเนี่ย ให้ท้องถิ่นพิจารณาคุณสมบัติและก็ขึ้นทะเบียน นะครับพร้อมกับจัดทำทะเบียนรายชื่อในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นด้วยนะครับ ต่อมาในข้อเก้าเนี่ยบัตรประจำตัวอถลหรืออาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ตามแบบที่กำหนด โดยบัตรประจำตัวเนี่ยมีอายุห้าปี ในกรณีที่มีกรณีบัตรประจำตัวชำรุดสูญหาย หมดอายุ หรือมีการเปลี่ยนแปลงในสาระสำคัญเช่นชื่อตัวชื่อสกุล ให้อทลยื่นคำขอออกบัตรประจำตัวใหม่ตามแบบที่กำหนดไว้ท้ายระเบียบนะครับ ต่อมาในข้อสิบ อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกหรืออทลเนี่ยจะพ้นสภาพเมื่อ วงเล็บหนึ่งตาย วงเล็บสองลาออกวงเล็บสามเป็นคนไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถวงเล็บสี่ถูกพิพากษาจำคุกและคดีถึงที่สุด วงเล็บห้าคณะกรรมการจำนวนสองในสามเนี่ยมีมติให้พ้น เนื่องจากมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมและก็ขัดต่อเจตนารมณ์การเป็นอทล นะครับตรงนี้ การพ้นสภาพของสมาชิก อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกนะครับ ต่อมาในข้อสิบเอ็ด ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดให้มีการประชุมอทลเพื่อคัดเลือกกันเองจำนวนไม่น้อยกว่าห้าคนแต่ไม่เกินเก้าคนเพื่อทำหน้าที่คณะกรรมการเครือข่ายอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก โดยการคัดเลือกดังกล่าวให้คัดเลือกผู้ทำหน้าที่ประธาน รองประธานเลขานุการและกรรมการฝ่ายต่างๆด้วยความเหมาะสม แล้วแจ้งรายชื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประกาศให้ประชาชนทราบณสถานที่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเห็นควร ต่อมาในข้อสิบสองเนี่ย เรามาดูอำนาจหน้าที่ของอ่าเรามาดูหน้าที่ของคณะกรรมการ นะครับ คณะกรรมการเครือข่ายอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก หน้าที่วงเล็บหนึ่ง จัดทำแผนปฏิบัติงานเพื่อเป็นกรอบการดำเนินงานของเครือข่ายอทล วงเล็บสองดำเนินการตามแผนหรือนโยบายที่กำหนด วงเล็บสามรายงานผลการดำเนินงานให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทราบพร้อมทั้งปิดประกาศให้ประชาชนทราบอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง วงเล็บสี่หน้าที่อื่นตามที่ได้รับการร้องขอ นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของกรรมการเนี่ย ก็มีหน้าที่ในการจัดทำแผนงาน เป็นจัดทำแผนงานดำเนินการตามแผนและก็รายงานผลนะครับ ต่อมาในข้อสิบสามเนี่ยให้คณะกรรมการอยู่ในตำแหน่งคราวละสี่ปี เมื่อครบวาระให้ดำเนินการคัดเลือกกรรมการใหม่ภายในกำหนดเวลาสามปี ภายในกำหนดเวลาสามสิบวันนะครับขออภัยครับ เมื่อครบกำหนดเนี่ยให้ดำเนินการคัดเลือกใหม่ภายในกำหนดสามสิบวัน ในกรณีที่ยังไม่มีคณะกรรมการชุดใหม่ให้กรรมการชุดเดิมเนี่ยทำหน้าที่ต่อไปจนกว่าคณะกรรมการชุดใหม่จะเข้าทำหน้าที่นะครับ ต่อมาในข้อสิบสี่เนี่ยนอกจากการพ้นจากตำแหน่งตามวาระแล้วเนี่ยกรรมการซึ่งได้รับการคัดเลือกจากอทลพ้นจากตำแหน่งด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งดังนี้ วงเล็บหนึ่งตาย วงเล็บสองลาออก วงเล็บสามพ้นสภาพการเป็นอทลตามข้อสิบ วงเล็บสี่คณะกรรมการจำนวนสองในสามมีมติให้พ้นจากตำแหน่ง วงเล็บห้าอทลจำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของอทลมีมติให้พ้นจากตำแหน่ง เมื่อคณะกรรมการซึ่งได้รับการคัดเลือกว่างลงเพราะเหตุอื่นใดนอกจากครบวาระให้คัดเลือกอทลเพื่อเป็นกรรมการแทนตำแหน่งที่ว่างภายในกำหนดสามสิบวันนับแต่วันที่ว่างลง เว้นแต่วาระของกรรมการเหลือไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบวัน นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบวันให้คณะกรรมการประกอบด้วยกรรมการเท่าที่เหลืออยู่ กรรมการผู้ที่ได้รับการคัดเลือกแทนนั้นเนี่ยให้อยู่ในตำแหน่งได้เพียงเท่าวาระที่เหลืออยู่ของผู้ซึ่งตนแทนนะครับ ต่อมาในข้อสิบห้าการประชุมคณะกรรมการให้ดำเนินการดังนี้ วงเล็บหนึ่ง การเรียกประชุมเนี่ยให้ประธานกรรมการแจ้งกรรมการทราบก่อนวันประชุมไม่น้อยกว่าสามวัน วงเล็บสององค์ประชุมจะต้องมีกรรมการมาประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนกรรมการที่ได้รับการคัดเลือก ตามข้อสิบเอ็ด วงเล็บสามในการประชุมคราวใดเนี่ยหากประธานกรรมการไม่มาประชุมหรือไม่สามารถทำหน้าที่ได้ให้ที่ประชุมเลือกกรรมการคนหนึ่งเพื่อทำหน้าที่ประธานในการประชุมคราวนั้น วงเล็บสี่การลงมติให้ถือเสียงข้างมากในกรณีคะแนนเท่ากันให้ประธานในที่ประชุมเนี่ยลงคะแนนเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเสียงเป็นเสียงชี้ขาด ตรงนี้เป็นในเรื่องของการประชุมคณะกรรมการอทลนะครับ คณะกรรมการเครือข่ายอทลต่อมาในข้อสิบหกเนี่ยให้ท้องถิ่นมีหน้าที่ในการส่งเสริมและสนับสนุนเกี่ยวกับการบริหารจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยการปกป้องและรักษาสิ่งแวดล้อมของอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกดังนี้ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าหน้าที่ของอบต.เทศบาลเมืองพัทยาในการส่งเสริมมีอะไรบ้างวงเล็บหนึ่ง ตรวจสอบคุณสมบัติพิจารณารับลงทะเบียนผู้สมัครเป็นอทล รวมถึงปรับปรุงข้อมูลทะเบียน วงเล็บสองทำบัตรประจำตัวอทลตามข้อเก้าวงเล็บสามจัดปฐมนิเทศฝึกอบรม หรือประชุมสัมมนาอทลเพื่อพัฒนาอทลเนี่ยให้เข้าใจบทบาทหน้าที่ของตนสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ วงเล็บสี่ส่งเสริมสนับสนุนในการจัดกิจกรรมของอทล ห้าติดตามผลการดำเนินการรวมถึงให้คำแนะนำหรือให้คำปรึกษาแก่อทล หกปฏิบัติหน้าที่อื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย นะครับตรงนี้เป็น อำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นในการส่งเสริมและสนับสนุนเกี่ยวกับการบริหารจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย การปกป้องและรักษาสิ่งแวดล้อมของอทลนะครับ ต่อมาในข้อ สิบเจ็ด ให้จังหวัดและอำเภอส่งเสริมสนับสนุนสนุนการดำเนินงานของอทลเครือข่ายอทลในพื้นที่ ในกรณีที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเห็นสมควรจะให้การส่งเสริมหรือสนับสนุนการดำเนินงานของอทลก็สามารถทำได้ นะครับ ข้อ สิบแปด สมาชิกอทลมีสิทธิ์ ดังต่อไปนี้ ทีนี้เรามาดูนะครับว่า เมื่อเขาเป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกเนี่ยเขามีสิทธิ์อะไรบ้าง วงเล็บหนึ่งเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะประดับเครื่องหมายหรือตราสัญลักษณ์อทล อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกตามแบบที่กำหนดไว้ท้ายระเบียบ วงเล็บสองอทลที่ปฏิบัติงานได้ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดอาจมีสิทธิ์ได้รับใบประกาศเกียรติคุณ โล่ เข็มและอื่นๆนะครับ เพื่อที่จะยกย่องในฐานะเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมนะครับมี มีสิทธิ์ที่จะได้รับประกาศเกียรติคุณนะครับโล่เข็มได้นะครับเพื่อเป็นการยกย่องว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคม วงเล็บสามเนี่ยมีสิทธิ์ในการที่จะเสนอข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะเพื่อปรับปรุงการทำงานของคณะกรรมการ นะครับตรงนี้คือ สิทธิ์ของอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกนะครับ ต่อมาในข้อ สิบเก้าเนี่ยอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ดำเนินการรับสมัครเอาไว้ ตามหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นด่วนที่สุดที่วสองเจ็ดเก้าสี่ ลงวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่องโครงการอาสาสมัครท้องถิ่น รักโลก นะครับก็ถือว่าเป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกตามระเบียบนี้ด้วย นะครับนี่คือในสาระสำคัญ ของ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยอาสาสมัคร ท้องถิ่นรักโลกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรืออทลนะครับ